ระวังนะน้องมอส
ลองพี่เพชร
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมีดมีดมีดน้องมอส ไป
ไป ไปไปเอาเอาพี่เพชรตามตาม ไป ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้เนี่ยผมจะ ไปหาน้องมอสนะครับก็น้องมอสเนี่ยได้บอกผมนะครับว่าจะขึ้นมาดูยายปอบนะครับแต่ว่าน้องมอสเนี่ยมาคนเดียวนะครับพี่ เอฟ ซี ผมก็เลยเป็นห่วงนะครับผมรีบมาตามเลยนะทุกคนนะ น้องเนี่ยมาคนเดียวนะแล้วก็ผมเนี่ยเอามีดหมออาคมเนี่ยให้น้องไปด้วยนะครับเผื่อยายปอบเนี่ยทำร้ายน้องมอสนะครับก็ต้องบอกพี่นะว่ายายปอบตรงนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับรอบที่แล้วเนี่ยผมมากับเพื่อนทีนะครับพี่มันยังทำร้ายเพื่อนทีเลยนะครับมันเนี่ยเจ้าเล่ห์มากเลยนะครับพี่ๆครับก็ เราเนี่ยแยกย้ายกันสำรวจ ข้างบนนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยอยู่ๆมันมาด้านหลังของเพื่อนทีนะมากระโดดบีบคอนะครับดีนะที่เราเนี่ยไม่ได้ห่างกันไกลมากผมเนี่ยเข้าไปช่วยทันนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยน้องมอสเนี่ยจะโดนจะเจออะไรหรือเปล่านะครับก็ผมเนี่ยรีบเดินมาเลยนะครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้เดินเข้ามาอยู่ทางเข้าของบ้านยายปอบนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงนะครับก็โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเข้าไปหาน้องมอสกันเลยดีกว่านะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเข้าไปหาน้องมอสกันเลยดีกว่าครับผม ไปครับทุกคน เดี๋ยวเรารีบไปหาน้องมอสกันเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงน้องมอสนะน้องมอสเนี่ยอยากจะกลับมาดูยายปอบนะครับว่ายายปอบเนี่ยอยู่หรือเปล่านะครับผม นะแต่ว่าผมเนี่ยให้มีดหมออาคมน้องมอสไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องมอสเนี่ยอยู่เปล่านะ น้องมอส เจอไอ้ป้าเปล่า ฮะ ใช่ดิ
นี่พี่
เนี่ยทุกคนยายปอบ ออกมาแล้วนะครับ ระวังนะระวังเอามีดหมอออกมาเลย
โอเคพี่
เพราะว่ายายปอบเนี่ย มันไม่ธรรมดานะ
โอ้ดีนะพี่มาทัน
โดนทำร้ายเปล่า
ไม่ไม่โดนพี่ ไม่ยุ่งกับใคร
ทุกคน ลงมานี้ยายปอบเดินลงมาแล้วนะทุกคน ลงมานี่น้องมอส
โอเคพี่ ผมไม่สามารถกองนะพี่
มันกวักมือเรียกผมนะพี่พี่ เอฟ ซี
ไปบวกนะ
ระวังนะยายปอบ ระวังนะน้องมอสระวังยายปอบเนี่ย
เอ๊ะ ลายในตัวเนี้ย
ใช่มันร้ายรอบเทือที่พี่มากับ ทีเนี่ยก็โดน ทำร้ายเหมือนกัน
ตัวนะ โอ้ดีนะพี่มาทัน
ใช่ไม่งั้นเนี่ยน้องมอสอาจจะได้เป็นอาหารของยายปอบแล้วแหละ
เอ้ยมันไม่ใช่หรอก
ยายปอบแบบมันเจ้าเล่ห์นะพี่จะบอกให้
ใช่พี่
มันชอบแบบมาทำร้ายเราด้านหลังอ่ะ
อ้อมหลัง
อืม
แต่ผมไม่เอาเอามีดอาคมมาแล้วนะ เฮ้ยระวังนะพี่
กระโดดมาแล้วน้องมอสระวัง
โอเคผมถึงนี่ละ นี่พี่มันสนิมแล้วนะ โอ้
ยายปอบเหมือนดีเลยนะทุกคน
เอากูมา เอาไงดีพี่
นั่นยายปอบเรียกให้ไปไหนไม่รู้นะทุกคน
ไปไหน
ลืมเอาหนังสติ๊กมาเลย ไหนดูมีดอาคมดิ โอ้โหสนิมเกาะ
สนิมก็ดีมากเฮ้ยพี่ลอง
เข้ามาดิเข้ามา อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อน้องมอส
ใช่พี่
อย่าไปเชื่อเพราะรอบที่เราพี่โดนมันทำร้ายหนักเลยนะ
ใช่
ผมไม่เชื่อยาย
ไปไปดิ ถ้ามันทำร้ายเราเดี๋ยวเรา ทำร้ายมันนะ
เราไม่ไปเราไม่ไป ก็รอบที่แล้วยายเนี่ยทำร้ายพวกผม ไม่ไปไม่ไป
มาทำร้ายเราเราไม่ทำกลับนะพี่ ไงดิ
เอากูเนี่ยนะ น้องมอส ยายปอบอกให้ไปหาดิไป
เฮ้ยยาย
ระวังตัวนะ
ไปทำอะไร ให้ผมไปทำอะไร
เรียกน้องมอสไปทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้บ๊อบ
โอ้ยมด นี่นี่ นี่นี่
น้องมอส เอาน้องน้อง เป็นไรเมื่อกี้ บอกแล้วไปเชื่อมัน มา เมื่อกี้เนี่ยผมรีบไป
ลองนะพี่ มาต่อยท้องผม เอาไปไปเลย
มา
มาดิ
ระวังนะน้องมอส
น้องพี่เพชร
โอ้ย น้องมอส
มีไม้ยัง
มาดิ โอ้ยโอ้ย อ่า
อะไรวะพี่
เชื่อเกิน
ไม่โดนวะ เดี๋ยว
มันโยนกล้อง
เหนื่อยแล้ว
โอ้ย กล้องผมตกเลยทุกคน เดี๋ยวนะครับ
ผมจะไปเอาไม้
น้องมอสระวัง
ดูเข้ามา เอาท่าไม้ก่อน
มา
เอากว่า
เอามีดมาน้องมอส
เอาพี่
มาดิ น้องมอสระวัง
เอาไงดีพี่
แบบ
ให้บวกเลยไหม
ระวังนะน้องมอส
ไม่ได้ ไม่
ระวังน้องมอสระวัง
อ่ะ อ่ะ
โดนเปล่า
ไม่โดน
นี่นะ
ไป ตั้งกล้องอะ จะได้บวกถนัดนะพี่ มาดิ
ระวังน้องมอสระวัง
เดี๋ยว
ไอ้ปอบตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าน่ากลัวมาก
โอ้ แรงเยอะมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะไปอ้อมด้านหลังนะ
โอเคโอเคพี่ มาดิ เย้ มาดิ
มันเห็นเรา
มาดิ มาดิ
ระวังนะมอส ไอ้ปอบตัวนี้มัน โทษยายปอบมันถือไม้ยาวนะ สู้มาไงเดียว
เอานะ
น้ำมัน เฮ้ยเราเพราะเราเราจะร้องไห้ที่หลังก็ มัน น้ำมันล้อล้อล้อ
ไป ไป
เฮ้ยมีดมีดมีดน้ำมัน ไปไป
ไปเอาพี่เบสตามตาม ไปแล้วไปแล้ว ครับครับ พี่เบส
ไปไหนแล้วน้ำมัน เป็นไงเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ต่อยตอนผมทีนึง
โหทุกคน
เป็นไรไหม
คราบเลือดติดเลย เจอไหมระวังนะน้องมอส เฮ้ย นี่ไงทุกคน ไป
ไป ตาม
ไปเลย มึงมา
มาเลย ไหนอะ
เหมือนวิ่งเข้าไปข้างในป่าแล้ว เมื่อกี้มอสเป็นไงบ้าง
มันกัดโดนแก้มทีนึง
มันเอาไม้เนี่ยตีเราไม่ยั้งนะทุกคน
ใช่
เราจะไม่ตามไป นะครับพี่ เอฟ ซี ถ้าเราตามไปเนี่ยมันอาจจะหลอกล่อเรานะ
ใช่ มันเร็วมาก
โอ้เมื่อกี้มันเกือบเอามีดเนี่ยแทงพวกผมละ ดีนะน้องมอสที่พี่เนี่ย
มาทางไง
มาทันนะไม่งั้นเนี่ยน้องมอสสู้ไม่ได้นะคนเดียว แต่ โชคดีขนาดทุกคนที่ผมเอามีดหมอเนี่ย ให้น้องมอสนะครับ
ใช่พี่เบสให้ผมมา
โอ้ย
แรงเยอะมาก
ใช่ทุกคน เอาไงต่อดีนะมอสเดี๋ยวเราจะนั่งซุ่มดูไหม
แล้วเยอะ
เดี๋ยว ผมกับน้องมอสจะลองนั่งซุ่มดูอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห แบบมันอย่างบ้าคลั่งเลยทุกคนเอาไม้ไล่ตีเราอ่ะ
ใช่
น้องมอสเนี่ยเกือบโดนตีแล้วนะอีกนิดเดียวนะครับพี่พี่ ดีนะที่ผมรีบมาทันนะไม่งั้นเนี่ย ไม่รู้ว่าน้องมอสเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องมอสนะครับผม
ใช่ครับพี่
ไอ้ปอบตัวนี้เนี่ยมัน ไร้กาจมาก
ใช้โหดมากแล้วก็แรงเยอะ
ต้องหาวิธีจัดการมันให้ได้อะ
ใช่
เพราะว่าไอ้ยายปอบตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ลองตั้งกล้องซุ่มดูนะถ้ามันมาอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอา มีดเนี่ยไล่ไล่แทงเลยอะ เมื่อกี้เนี่ยมันไม่ถนัดนะครับผมเป็นห่วงน้องมอสด้วยน้องมอสเนี่ยโดนจับนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งรอเลยดีกว่า
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะกล้าออกมาหาเราหรือเปล่านะครับ
ใช่
พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ย เราก็ได้นั่งดูได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายายปอบ
เฮ้ย
เฮ้ย ยายปอบมันมาอีกแล้วนะครับพี่พี่
มาอีกแล้วพี่
เจอไหมครับ
มาอีกแล้วพี่ เราจะใส่ก็มานะ
เอาไงดีนะมอส นี่เดี๋ยวเราเตรียมมีดเลย
ผมเตรียมไม้นะ
ลุกขึ้นมอสถือกล้องให้พี่ดิ
ทีนี้
เดี๋ยว เราจะเอามีดเนี่ยไล่ฟันเลย มึงมา ประมาณมอส มาดิยาย
ระวังนะพี่ เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิไล่ตาม ไล่ตาม อุ้ยเดินดิ
มามาดิ
เดินดิ อุ้ยเอาเอาเอาเร็วอุ้ย
มอส
ไปไปตามเร็ว
ไปหนึ่งมีด
มีมีที่ไหน
มีด อยู่ไหน
เร็ว
หาดูมีดดิ
เร็วไปเร็ว นู่นนู่น
มาดิ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่น้องมอส ระวังระวัง
ระวังนะพี่ มองล่างด้วยมองล่างด้วย
เดี๋ยวจะดุ้มคุณนะ ให้ไปไหนแล้ววะ น้องมอส เจอไหม
เป็นไรไหมพี่
เราจะไม่ตามไปลึกดีกว่าไป เรากลับไปนั่งรอ ที่บ้านกันต่อ เมื่อกี้นะผมแทงนะ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะครับ โอ้เมื่อกี้มันล้มตรงนี้นะทุกคน ผมแทงโดนเลย มันน่าจะเจ็บหนักแล้วนะ
เจ็บอ่ะ
ใช่ เพราะว่า เราที่พี่มากับทีเนี่ย มันเนี่ยมาบีบคอทีแบบเราไม่ได้ตั้งตัวเลย
อืม
ต้องดูก่อนนะ เผื่อมันจะ
อ้อมหลังอ่ะ
อ้อมหลังเรามาทำร้ายเรานะครับ
เจ้าเล่
ใช่ยายปอบนั่นมันเจ้าเล่ห์ ไปนะมอสเดี๋ยว เตรียมเก็บข้าวของ ถ้าพี่ไม่มาเนี่ยน้องมอสเนี่ยอาจจะ
ไม่รอดนะ
ไม่รอดนะทุกคน แค่เรามาสองคนเนี่ยยายปอบเมื่อกี้เนี่ยเหมือนยายปอบเนี่ย มันจะแกล้งเจ็บเลยนะครับแต่ว่า เราไม่หลงเชื่อมันนะเพราะว่ามันแกล้งอ่ะทุกคน
ไปไหนแล้ว
อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคน
เหล็ก
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยไล่แทงแบบ ให้มันเจ็บนะ เอาไงน้องมอส
ไหนดิ
ไหวปะ ยุงกัด
อืมไม่ต้องไม่ต้องนะ
ไปเดี๋ยวเรา รีบเก็บข้าวของเดี๋ยวเราก็จะต้องถอยก่อนนะเพราะว่าต่างคนต่างเจ็บนะผมก็เจ็บเหมือนกันนะน้องมอสเนี่ยเกือบ
ได้
โดน มันเอามีดของเราเนี่ยแทงเรากลับนะครับพี่พี่ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไล่ฟันเนี่ยไม่ยั้ง นะครับผม เอาไงน้องมอส
ไม่รู้มันจะออกมาอีกหรือเปล่านะ
ใช่ ก็โอเคทุกคน แต่ว่าเราสองคนเนี่ยก็ ไม่ได้ รับความบาดเจ็บ
บาดเจ็บ
มากนะทุกคนแต่ก็พอเจ็บตัวอยู่แต่มันน่าจะเจ็บหนักกว่านะครับ
ใช่พี่
ไปน้องมอสเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า
ครับผม
ถ้าพี่ไม่มาเนี่ยน้องมอสเนี่ยอาจจะ ไม่รอดนะทุกคนเพราะยายปอบตัวนี้ดูดิแค่กันสองคนเราสู้กับมันเนี่ย เกือบเอามันไม่อยู่แล้วนะครับ
ใช่พี่
นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยดีกว่านะครับก็
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ ดีที่น้องมอสเนี่ยไม่เป็นอะไรมากนะครับผม
ได้
ไปเดี๋ยวเราต้องหาวิธีจัดการมันใหม่นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปน้องมอสเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า
ไปพี่